ไม่ว่าใครจะเป็นไม่ว่าคุณตุ้มหรือคุณเดียจะเป็นเนี่ย
ครับ
ประชาธิปัตย์มีความท้าทายมาก
ใช่ครับ
ที่จะต้องแก้ไขปัญหาท้าทายอะไรบ้างครับ
ครับก็คือต้องได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายคือการจะได้ขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่นะครับกรณีได้คะแนนจากเฉพาะกลุ่มสสก็นำพาพรรคไปต่อยากเหมือนกัน
ลำบาก
นะครับเพราะว่าภารกิจฟื้นพรรคเนี่ยมันต้องอาศัยความเข้มแข็งจากฐานราก
มันต้องได้
คือสาขาพรรค
มันได้รับการยอมรับ
ครับจากทุกฝ่ายจริงๆ
ก็คือจริงๆเนี่ยประชาธิปัตย์รอบนี้นะจะฟื้นได้ ด่านแรกเลยต้องเป็นฉันทามติ อันที่สองเนี่ยต้องเป็นคนที่มีบารมีพอ
ครับ
ที่จะเอาคนนอก หรือคนเก่ากลับมา
ครับ
ใช่ไหม ถ้าขัดแย้งกันอีกแล้วก็มีการแตกออกไปอีก
ครับ ก็ยิ่งเล็กลงอีกนะ
มันก็จะเหลือแค่ซาก
ครับ ครับ
นะจะเหลือแค่ซากสองเนี่ย นอกจากที่จะนั่นแล้วเนี่ยต้องเป็นคนที่ผมบอกว่ามีบารมีที่จะสามารถชักชวนคนที่ อดีตประชาธิปัตย์กลับบ้าน และคนรุ่นใหม่ที่บอกว่า
ครับ
ประชาธิปัตย์เป็นโอกาส ทำได้ไหม
ครับ
ผู้นำเหล่านี้มีไหมต้องดูนะว่าไม่ว่าจะเป็น คุณตุ้มหรือคุณเดีย ทำได้ไหม อันนี้คือปัญหา
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าที่พี่ช้างพูดนะครับเพราะขุนพลประชาธิปัตย์เนี่ยไปอยู่พรรคอื่นเยอะมากนะฮะ
ใช่
กระจายไปอยู่พรรคอื่นเยอะมาก
ครับถ้า
ถ้าดึงกลับมาได้เนี่ยมันก็จะสร้างพรรคได้ง่ายขึ้น
นี่ผมบอกเลยนะถ้าคุณกรณ์ไม่ใจร้อน
<laughs> ครับ
ไปตั้งพรรคกล้าและไปอยู่กับชาติพัฒนากล้า
ครับ ครับ
หรือตอนนี้ลาออกไปแล้วเนี่ยถ้าใจร้อนตอนถ้าไม่ใจร้อนตอนนั้นนะ
ครับ ครับ
วันนี้
เป็นแคนดิเดตละ
ตัวเต็งเลย
ตัวเต็งเลยครับ
ใครจะไปเทียบล่ะนะ
<laughs> อดีตรัฐมนตรีคลัง
อดีตรัฐมนตรีคลังแล้วก็โอ้มีบทบาทนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตัวคนสูงไปเทียบกับคุณเศรษฐาได้เลย <laughs> สู้กันหน่อยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต้องทันสมัยจริงๆเขาบอกงั้นนะ
ต้องทันสมัยจริงๆใช่ครับเท่าทันเทคโนโลยีจริงเพราะว่าการเมืองยุคนี้เป็นการเมืองที่ใช้โซเชียลมีเดียเยอะนะครับแล้วก็จุดยืนและนโยบายของหัวหน้าพรรคและของพรรคต้องชัดเจนไม่แทงกักแต่นี่ดูจากความสำเร็จของก้าวไกลเขานะครับ
ครับ ครับ
อุดมการณ์ทางการเมืองต้องมีนะอยู่ตรงไหนของการเมืองไทยเช่นอนุรักษ์นิยมใหม่เสรีนิยมสายกลาง
ครับ ครับ
ต้องสร้างความหวังความฝันคนรุ่นใหม่เยาวชนคนรุ่นใหม่และไม่ทิ้งคนรุ่นเก่า
ครับ
เพราะประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยนะครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันต้องอะไรเขาเรียก mix gen
ครับ
mix gen กันให้ได้ ต้องเป็นอะไรถ้าภาษาบิ๊กจิ๋วนะเป็นโซ่ข้อกลางประชาธิปัตย์ต้องเป็นโซ่ข้อกลาง
ครับ ครับ
ระหว่างคน gen เก่ากับคน gen ใหม่เพื่อที่จะนำพาประเทศไปได้
ครับ ครับ
ปัญหานี้ที่ผมบอกเนี่ยทั้งหมดที่พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดขึ้นได้ไหมถ้าประชาธิปัตย์ทำให้เกิดขึ้นไม่ได้ฟื้นฟูพรรคไม่ได้ แต่ถ้าทำให้เกิดขึ้นได้ฟื้นฟูพรรคได้คู่ชิง ประชาธิปัตย์ได้แล้วนะเป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนนะครับผู้หญิงก็คือใคร
ครับชัดเจนแล้วครับ ครับ คุณเดียวทัญญาบุญนาคนะครับ
ครับ
คนนี้เป็นอดีตสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็มาอยู่ประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับเป็นประธานคล้ายๆกับเป็นประธาน
พูด ครับ ครับ
นวัตกรรม
นวัตกรรม
กทมเนี่ยนะครับครับ
กทมนะ อีกท่านหนึ่งตัวเต็งมาตลอดเลยนะครับก็คุณตุ้ม
ครับ คุณตุ้มนราพัฒน์แก้วทองนะฮะอดีตสสพิจิตรหลายสมัยและอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ครับ ครับตอนนี้เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับเป็นรักษาใช่นะประวัติคุณนราพัฒน์ตัวเต็งเนี่ยตอนนี้อายุ54ปีนะฮะ
ครับเป็นลูกชายคุณไพฑูรย์แก้วทองนะฮะ ครับ ครับ
อายุ54ปีเป็นบุตรชายคุณ
ไพฑูรย์แก้วทองอดีตสสพิจิตรหลายสมัยอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับปริญญาตรีบริหารธุรกิจรามคำแหงนะครับแล้วก็ปริญญาโท
ไพฑูรย์แก้วทองนะ จบ ปริญญาโทจากอเมริกา
อเมริกาครับเป็นสสพิจิตร 3 สมัย
นะครับเป็นสสพิจิตร 3 สมัย
นะครับแล้วก็ปฏิริษีหนึ่งสมัยนะฮะเป็นรองเลขาพรรคประชาธิปัตย์ปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรักษาการรองหัวหน้าพรรคเพราะว่าท่านจุรินทร์ลาออกนะครับ
ครับ คุณเดียวทัญญาบุญนาคนะ
ครับโอ้นี่คนรุ่นใหม่เลยนะฮะอายุ 39นะครับเกิด27นะฮะ
ครับ
ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตธรรมศาสตร์ครับ
ครับ
เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตามที่บอกไปแล้วเคยเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับของพลังประชารัฐแล้วก็ลาออกนะครับเมื่อ
ครับ
16 สิงหาปี 65 แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เป็นประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองกทมเป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อลำดับ
ครับ
11 ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ชิงที่1อายุห่าง
ครับ
สมัยพรรษาทางการเมืองห่าง